อ่าฮะ สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งก็ผมอบในเกม Command Conquer Generals นะครับ ในครั้งนี้ก็จะเป็นในภารกิจที่ สาม ของฝ่าย GLA กันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า ในภารกิจนี้เราจะได้ไปก่อการร้ายที่ไหนกันอีกนะครับผม โอเคไปเลย
Our operatives have found allies in Astana, civilians prepared to rage against the Chinese and American aggressors. We can use this army of the street to harass the enemy. While Astana burns, our brethren can loot the city for resupply purposes.
คือภารกิจนี้คือ unit แต่ละตัวนี่คือเหมาะแก่การก่อการร้ายมากๆนะครับผมก็ต้อง ทำให้เมืองนี้
All units, respond to city center.
ลุกเป็นไฟ
fifty-one fifty in progress at the old government building.
I am moving there now.
Looters moving along Xi'an Road near the bank district.
ตอนนี้ คือในเมือง กำลังชุลมุนวุ่นวายโอลหม่านกันเลยทีเดียว ตำรวจ
A large crowd moving toward the center of the city.
ขับ รถกันวิ่งพล่านเลยทีนี้
Unit four twenty requesting backup in the red light district.
เห็นเห็นฉากนี้แล้วผมผมนึกถึงเกม V-Cop ไงไม่รู้ว่ะไอเกมตำรวจยิงผู้ร้ายอ่ะแม่งใช่เลยโอ้คือปาไม่ยั้งคือสายทำลายล้างจริงๆม็อบพวกนี้นี่คือภารกิจเราเหรอเนี่ยโอ้โหเชื่อแล้ว
We have incited the population of the city to riot. Use the angry mobs to collect resources for our cause and chase the Americans and Chinese from this land. Make forty thousand American dollars by destroying the city and plundering the valuables.
ก็คือต้องถล่มไอ้พวกเนี้ยพวกตึกเนี่ยเดี๋ยวมันจะได้ตังค์แล้วเราต้องเก็บให้ได้เท่าไหร่นะสี่หมื่นเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แวบๆสี่หมื่นเลยเหรอไปม็อบพวกเราบุกแล้วคือไอ้ม็อบพวกนี้แม่งแรงด้วยนะเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ระเบิดขวดพวกนี้เนี่ยอือหือบึ้มไปบึ้มไปแล้วเก็บทรัพยากรทั้งหมดมาเป็นของเราให้หมดเลย
Yes.
ก็มันไม่ ไม่มีอะไรให้ผมสร้างเลยใช่ไหมเนี่ยนี่นี่รถตำรวจรถตำรวจมาแล้วฆ่ามันให้หมดเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะซื้อม็อบมาเสริมให้นะใจเย็นเพราะมันต้องซื้อพาเลทก่อนเลยใช่ไหมก็ถือว่าใช้เวลาอยู่เหมือนกันเอ้ยเอ้ยรถตำรวจมายุ่งอะไรกับฐานเราไปบุกเข้าไป
That is what you want.
เราต้องการประชาธิปไตยขึ้นมา นี่โรงพยาบาลเราปะเนี่ยใช่ปะวะ ใช่หรือไม่ใช่เนี่ย อ่ะช่างหัวมัน ก็ต่อไปก็ต้องลงผลิตรถเนาะ
This is hard work.
นี่นี่นี่มาอีกแล้วตำรวจมาอีกแล้วเอาตังค์มาตำรวจเออปล้นตำรวจแม่งเลยโอ้โหไม่มี ไม่มีอะไรชั่วร้ายเท่านี้อีกแล้ว ปาไปยิงไปปั๊บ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  ถล่มถล่มถล่มยิงมันให้หมดเลย เอ้ยเอ้ยตัวตำรวจอย่าชนอย่าชนเลย
A warrior has fallen.
เฮ้ยคนตายเหรอหรือยังไง อ้าวช่างมันไม่เป็นไรถล่มต่อไป มีอะไรปาให้หมด ปาให้หมดมีกี่ขวดปาให้หมด
Forty thousand American dollars should go far to further our cause.
รู้สึกว่าผมเล่นแป๊บเดียวผมจะได้สี่หมื่นแล้วอะไรวะโคตรเร็วเลย เอ้ยปาให้หมดเลยเฮ้ย เราแม่งสายเกียร์โดยเฉพาะอยู่แล้วถล่มให้หมด
A warrior has fallen.
ใครตายวะ มันมีใครมาหรือเปล่าเนี่ยไม่มีเนาะ
Upgrade complete.
หรือมันตึกมันถล่มใส่ม็อบเอง จะเป็นการตายที่เฮ่มากกันนะนะ
What I am told.
แล้วก็ นี่
I will try to hurry.
โชว์โชว์เลยโชว์ โชว์ไปเลยกลัวทำไม เก็บตังค์มาเอามาเป็นของเราย่อย ปาเข้าไป ถล่มให้หมดเลย คือ ภารกิจนี้มันไม่
We are halfway to our goal.
ไม่ไม่มีอะไรอุ้ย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 ดากอนแทง โอ้ตาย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  นี่ก่อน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  มันมาแล้วมันมาแล้ว สู้ไหวไหม สู้ไหวไหม
A warrior has fallen.
ฮึบฮึบฮึบปาระเบิดใส่มันบึ้มบึ้มบึ้ม โอ้ยสภาพย่ำแย่อยู่นะ เราก็ต้องมีรถถังไว้บ้างหรือเปล่าเนี่ย ทางนั้นเดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกันนะ โอเคตอนนี้กำลังม็อบ มันฟื้นฟูตัวเองได้ใช่ไหมอ่ะ คือเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเห็นมันก็มีเท่านี้นะ เลือดเนี่ย โอ้โหทุกสิ่งทุกอย่าง เต็มไปด้วยฝุ่น ฝุ่นจากสงคราม เนี่ยเหมือนเหมือนมันมันค่อยๆเพิ่มนะ แสดงว่าม็อบก็จะก่อขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมเนี่ยโอ้โห
Scorpion rocket installed, sir.
ตายให้ตายเถอะ เออแล้วทำไมผมไม่มาอัพอันนี้วะ ตังจะได้ขึ้นเร็วๆหน่อย จิ๊บ
A warrior has fallen.
อ๋อแต่มันนี่ยอเฮ้ยยอ
You are doing well.
โอ้ สายแห่งความชั่วร้ายจริงๆเชื่อละ
Let us see what they are up to.
อะไรวะ อะไรมา อือหือ กับระเบิด บ้านมันเล่นในบ้านเลยเหรอ
Finished with the building.
โอ้ใจเย็นลูกใจเย็น มา จัดไป ซื้ออาวุธให้พวกม็อบของเรา
General, you must try to save some money for the cause.
เออรู้แล้วว่าต้องเก็บตังค์นะรู้แล้วเออช่วยเคลียร์หน่อยช่วยเคลียร์หน่อยเคลียร์ กับระเบิดให้หน่อย
I'm just a peasant.
โอเคทำหน้าที่ได้ดีมาก มาแม่งมาแล้ว เร็วๆหน่อยขอปืนหน่อยซื้อปืนให้หน่อยแล้วเฮ้ยเย้
A warrior has fallen.
ย ได้ยังปืนอ่ะได้ยัง ไอ้เนี่ยเออรู้ว่าปุ๊บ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 โอ
The Americans are trying to quell the riot, destroy their base of operations at the airport, and they will be forced to flee.
้ โอ้แล้วคือมี มีของ ยู เอส เอ มาเพิ่มอีกอะเนี่ย อ๋อรู้สึกว่าม็อบนี่ก็ใช้เวลานานเกินนะ เอาฮัมวี่นะยิงให้หมดเลย
A warrior has fallen.
นี่เน่ รัวปืนใส่มัน นี่กับ Battle Master ไม่ต้องสู้เลยไม่ต้องคิดสู้เลย เดี๋ยวขอคนหนึ่งสิ จะเอามายึดโรงพยาบาลหน่อย จะได้ฟื้น ฟื้นตัวเร็วๆ แล้วไม่ใช่คือภารกิจนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะ ก็ง่ายไปนะถ้าเกิดมันมีแค่นี้จริงๆโอ้โหมันมาแล้ว กองทหารไชน่ามาอีกแล้วไปแล้วเข้าไปสมทบ รวบรวมกองกำลังพรรคพวกหน่อย รัวมันเฮ้ย โอ้โหแล้วตั้งแต่อัพไอ้เมื่อกี้นี่ตังขึ้นโคตรเร็วอ่ะ ขอปึ๊บ ไปรัวใส่มันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ยังยังยังภารกิจยังไม่เสร็จเราต้องเก็บตังค์ต่อไป ต้องให้สี่หมื่นใช่ไหม
Keep gathering money. We are almost at our goal.
อ่าเราใกล้แล้วเนาะอะไรมา Battle Master มันก็เอาลัวไปเลย กลัวทำไมกลัวทำไม กองทัพม็อบเราแข็งแกร่งกว่าเยอะเราเน้นปริมาณ แล้วตรงนี้คือ ม็อบเอาไปต่อเลยม็อบ แล้วคนธรรมดาผมอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยอย่าไปปรับปนกับม็อบสิมองไม่เห็นเลย มายึดหน่อย
A warrior has fallen.
ไปไปไปยึดไปไปยึดไปเอา แล้วตายได้ไงตรงเนี้ย ใครมาทำร้าย โอ้อย่าเผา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 มีอะไรมาสู้กันตรงๆมา
Well done, General. You have reached a higher rank.
บอกเลยนะไม่คิดว่าม็อบแม่งจะแรงขนาดเนี้ยผมก็ ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้ม็อบสักเท่าไหร่ บอกตามตรงเลยนะเนี่ย
Just a few more dollars, and our mission will be complete.
เดี๋ยวนะภารกิจมันมีอย่างอื่นไหมเนี่ยนอกจากเก็บตังค์สี่หมื่นเนี่ย หรือมันจบแค่นี้เลย ก็ง่ายไปไหม สี่หมื่นโอ้โหพาลาดิน เอ้ยอย่าเหยียบม็อบแล้วนะเว้ยนี่
A warrior has fallen.
เน่นี่เน่นี่เน่ โอ้มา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 เลยมาใครจะเยอะกว่ากันนะมาเออกวาดเรียบ แดกเรียบ อ่ะเก็บกล่อง เก็บกล่องไปปึ๊บ เดี๋ยว
We have attained our goal, forty thousand American dollars.
แค่นี้จริงเหรอ ภารกิจมีแค่นี้จริงเหรอ คือผมยังแทบ ภารกิจนี้ผมยังแทบไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย เฮ้ย ถึงห้านาทีหรือเปล่าภารกิจเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันเร็วมากเลยนะ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับในภารกิจนี้ ไม่มีเลยเลย ถล่มตึกอย่างเดียว แล้วก็เก็บกล่อง แล้วคือมันม็อบเนี่ย พออัปเกรด ปืน ให้กับกองทัพม็อบของเราคือ โอ้โห ทุกสิ่งทุกอย่าง โหด ไปหมด นะ เออ เดี๋ยวทีหลังผมจะได้หัดมาใช้ unit อะไรพวกนี้บ้าง เพราะปกติผมจะไม่ไม่ค่อยถนัดสายทหารไงนะ ก็จะไม่ไม่ไม่รถถังก็เครื่องบินเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผม เอาโอเคก็ สำหรับภารกิจนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผลงานของผมนะครับ เดี๋ยวเจอกันคราวหน้าในภารกิจที่สี่ต่อไปนะครับผม จะได้มาทำภารกิจอะไรกันต่อ จะไปก่อการร้ายที่ไหนอีก จะไปเกรียนถล่มตึกที่ไหนอีกนะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับผม สำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย